มุ่นมั่งอีสานผญาเก่าผญาอีสานบัณฑิตโบราณเพิ่นว่าไว้ เป็นคำสอนคำบอกกล่าวเราสิบ ให้ลูกหลานเฮามีสติในการทำการเฮ็ดการสร้าง มุ่งมั่นสร้างหยังทำหยังสิ่งใดก็แล้วแต่ ให้มีเหตุมีผล เพิ่นบอกไว้ สมัยซุมื้อนี่ก็แตกต่างกันกับสมัยเก่าสมัยก่อน เพราะว่าคนบ่ถือศีลบ่ถือธรรม มนุษย์ปุถุชนมีจิตใจโหดเหี้ยมโหดร้าย ตีฆ่ากัน ความเมตตาต่อกันบ่มี คนสมัยปัจจุบันนี้ทำบุญเอาเงินเพิ่น ขายบุญกินเอาเงินเพิ่นซ้ำเป็นกรรมเจ้าแต่ผู้เดียว การทำบุญก็มีการเลื่อไล่แจกซอง บ่คือเก่า ต่างเก่าต่างหลังข้องเก่าข้องหลังกะทิม นอนศีลธรรม บ่มีในจิตบ่มีในใจ มีแต่ความอยากได้ เพิ่นเลยบอกไว้ คนสมัยซุมื้อนี้อ้างอวด แต่ว่าโตดี ขายมูลมั่งเอาเงินมาซื้อรถยนต์ก็ยังโง่ เงินบ่พอเพียงดาวไว้สองสามเดือนบ่ได้ส่ง ผู้ละคนซื้อรถห้าง เที่ยวซ่อมอยู่บ่เซา นี่มันเป็นจังซี่ ลักษณะแบบนี้ คนมันบ่คือเก่าคือหลัง เออเพิ่นบอกไว้ เออฝนฟ้าตามท้องไร่ท้องนาก็บ่คือเก่า ตกก็บ่คือเก่า การหาอยากหากินก็บ่คือเก่า พุทธทำนายบอกไว้อีกบ่โดนโลกสิแตกพ่อแม่เอ๋ย คนสิเกิดเดือดร้อนว้ายวุ่นทั่วไป ไฟบรรลัยกันเข้าสรรพสัตว์สิจมจุม คนสิลุกขึ้นฆ่าชิงแย่งแข่งกัน ไฟบรรลัยกันนั่นคือคนขาดคุณธรรม โลภโกรธหลงมัวเมามืดมัวเบิดด้าน คนบ่กลัวเกรงย่านบาปกรรมนำส่ง มีแต่ขาปนจี้โจรให้นางเมือง นี่เพิ่นบอกไปมันแม่นเบิดดอเด้ เออแม่นเบิดแล้ว อ่ากันคนมีศีลมีธรรมแน่ ทรงมีระเบียบแน่ก็ถือกันถือแกล้งถือสั่งถือง่ายถือปลดไป หรือบ่เข้าตาพวกที่ ทำตัวใหญ่บ่เข้าหูเข้าตาพวกที่อ้างตัวเป็นใหญ่จังซี้ เขาก็สิหาเรื่องใส่ เออ กลั่นแกล้งกัน มันก็เลยคล้ายๆกับว่า ผู้ดีได้ไปอยู่ป่า นักเลงเต็มบ้านเต็มเมือง คนชั่วเต็มแผ่นดิน เพิ่นบอกไว้ คนผู้มีศีลสร้างมีคุณธรรมไปอยู่ป่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย คนผู้ใจรถเดียวคล้องบ้านนางเมือง อาศัยอำนาจถอยโกงกินประเทศชาติ เงินบาทลอยอยู่ฟ้าราคาซ้ำอยู่ดิน นี่ก็คือมุ่นมั่งเก่าพญาโบราณเก่าผู้เฒ่าเพิ่นเขียนไว้คำบ่หลายเป็นคำน้อยๆ แต่ว่าความหมายนั้นมากประเด็นเพิ่นบอกไว้ พวกวัยรุ่นบ่ฟังความพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มีแต่นับมือดิน มีแต่นับมือสีดิน เด่น เต้นเข้าสู่อบาย พวกวัยรุ่นบ่มีฟังคำพ่อแม่ มีแต่มือสิดิเต้น โตนเข้าอบาย เขาหาจับคู่ใดยิ่งชายเป็นคู่ ขี่ม้าบักจอนเที่ยววิ่งก่อนตาย แน่มันเป็นคำหมายที่เพิ่นบอกไว้ เว้าให้พี่ให้น้องฟัง เบิ่งแล้วก็โอ้ บาดนี้มาเบิ่งทุกข์ของคนมันมีทุกข์อย่างแน่ ทุกข์หนึ่งลูกตายเสีย ทุกข์สองเมียตายจาก ทุกข์สามภาคพี่น้องหนีไกล ทุกข์ที่สี่ลงไปฆ่างัวตาง ทุกข์ห้าผัวเมียห่างปะกัน ทุกข์หก เอ่อ น่านวัน ภาคพี่น้อง ทุกข์เจ็ด ป้องหมูน้อยลงไปขาย ทุกข์แปด พ่อแม่ตายแสนอึดอยาก ทุกข์เก้า เอ่อ ทุกข์เก้านั้นบ่มีเมียกอดเป็นชายนอนเดียว ทุกสิบ เที่ยวทางหลวงย่ามกลางคืน ทุกสิบเอ็ด ฟ้าฝนห้ำฟ้าบ่ห้อง เออ ทุกสิบเอ็ดแห่งฟ้าฝนห้ำฟ้าบ่ห้อง ทุกสิบสองปวดท้องบ่มียา นี่คือทุกข์ของคน โบราณเพิ่นเตือนเฮาไว้อีกว่า คนทุกข์เพิ่นให้เลี้ยง คนปากเกี้ยงเพิ่นให้ไล่หนี คนขี้ทีอย่าเอาเป็นหมู คนขี้ตูหนีให้ไกล เห็นเขาทุกข์ เห็นเขาทุกข์อย่าท่าน เออ เห็นเขาหมานอย่าท่วง ข้าสิทุกข์บ่หอนมี ข้าสิมีบ่หอนใด เออ ข้าสิได้บ่ทอเสีย ข้าสิเป็นเมียบ่หอนห่าง นี่เพิ่นบอกไว้เป็นคำเปรียบเทียบกันเลยมาอ่านมาแกะให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง แต่ละคำแต่ละคำเพิ่นบอกไว้มีความหมาย ถ้ามนุษย์ปุถุชน ถ้ามนุษย์ปุถุชน ใส่ใจคำสั่งสอนของคนเฒ่าคนแก่มุ่นมั่งพญาอีสานของเฮาก็คงสิยั่ง เพิ่นบอกไว้สู้เมื่อนี่คนมักย่องหาหลงเสียความงมงาย เสียหมอผีหมอหมอ เสียหอดนักเลงผู้หาต้ม เสียเหล็กไหลกันปืนค้อนว่ากันหอดฟ้าพา เขาบูชาหลวงพ่อเฒ่าเฮาซื่อจังแม่นไว้ มันแม่นอีดีเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาอันนี้ก็เป็นเกร็ดผญาธรรมมุ่นมั่งของอีสานเล็กๆน้อยๆแล้วพอเด้อ อนุโมทนาสาธุสำหรับผู้เขามาติดตามชม ผู้ละคนก็มากดติดตามแล้วก็กดขึ้น เออคันกดติดตามแล้วก็บ่ต้องกดขึ้นก็ได้เด้อบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่ได้เพิ่มหมู่เพิ่มเพื่อนไปแน่สนุกว่าเป็นแรงจิตแรงใจในการทำการทำงานเนาะอนุโมทนาสาธุ